ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉลาดในวัยชราวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆที่จะช่วยให้ทุกท่านนอนหลับได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้น เพราะการนอนหลับที่ดีคือกุญแจสำคัญของสุขภาพที่แข็งแรง โดยเฉพาะในวัยเกษียณหลายคนอาจประสบปัญหานอนไม่หลับหรือตื่นบ่อยกลางคืน ซึ่งส่งผลเสียต่อทั้งร่างกายและจิตใจ ในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับอาหารและเครื่องดื่ม ที่ช่วยส่งเสริมการนอนนอนหลับอย่างเป็นธรรมชาติเริ่มตั้งแต่กีวีผลไม้เล็กๆที่อุดมไปด้วยสารบำรุงประสาทและกล้ามเนื้อที่ไม่เพียงช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้นแต่ยังลดความเครียดและความเจ็บปวดของร่างกายได้ด้วยนอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของกะหล่ำปลีดงที่ถ้ารู้จักกินอย่างถูกวิธีจะเป็นตัวช่วยชั้นดีในการปรับสมดุลระบบย่อยอาหารและสารสื่อประสาท อีกทั้งข้าวโอ๊ตที่หลายคนอาจมองข้ามแต่มันคืออาหารเช้าสุดยอดสำหรับการเตรียมร่างกายให้เข้าสู่การนอนหลับอย่างลึก และสงบพร้อมด้วยน้ำชาคาโมไมล์ที่ขึ้นชื่อเรื่องการช่วยคลายเครียด และเตรียมจิตใจให้พร้อมพักผ่อน รวมถึงวอลนัทที่อุดมไปด้วยไขมันดีและเมลาโทนินจากธรรมชาติที่จะช่วยให้หลับสนิทและตื่นมาอย่างสดชื่น อย่ารอช้าที่จะลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะการนอนหลับที่ดีจะเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้สุขภาพและคุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นอย่างยั่งยืนแล้วพบกันในคลิปครับ ต่อไปเรามาดูเมนูแรกที่จะช่วยให้คืนของคุณดีขึ้นอาหาร จานแรกคือกล้วยพลังของกล้วยถูกมองข้ามมาก กล้วยธรรมดาที่คุณเห็นในครัวบ่อยๆ อาจเป็นตัวช่วยให้นอนหลับตามธรรมชาติที่คุณขาดมานานแต่กล้วยมีอะไรพิเศษ ในเรื่องช่วยให้หลับหลักคำตอบอยู่ที่สารอาหารสำคัญ สาม อย่างได้แก่โพแทสเซียมวิตามิน บี หก และแมกนีเซียม สารเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างความผ่อนคลาย ให้ระบบประสาทของคุณโพแทสเซียม และแมกนีเซียม ช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัวส่งสัญญาณให้ร่างกายรู้ว่าถึงเวลาปลดปล่อยความเครียดจากวันแล้ว ขณะเดียวกันวิตามิน บี หก ก็จำเป็นสำหรับการเปลี่ยนแป้งทริปโตเฟนเป็นเซโรโทนินสารสื่อประสาทที่ช่วยเพิ่มความรู้สึกดีและส่งเสริมความผ่อนคลาย เซโรโทนินตัวนี้ในภายหลังจะเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเมลาโทนินที่ส่งสัญญาณให้สมองเข้าสู่ภาวะหลับลองนึกภาพคุณสมหญิง อายุ หกสิบห้า ปีที่มักตื่นกลางดึกบ่อยครั้งและมีอาการขาอยู่ไม่สุขเธอเริ่มกินกล้วยสุกที่มีจุดน้ำตาลเล็กน้อยหนึ่งผลก่อนนอนประมาณหนึ่งชั่วโมง เธอหยุดกระตุกตอนกลางคืนได้ภายในไม่กี่วันและการนอนของเธอก็ลึกขึ้นและเป็นปกติมากขึ้นนอหลังจากหลายสัปดาห์โดยเฉพาะหลังจากเริ่มกินอาหารอื่นๆในรายชื่อที่จะแนะนำต่อไปเลิกเงยหน้ามองนาฬิกาตอนตีสามได้แล้ว หากอยากเพิ่มประสิทธิภาพลองทำพุดดิ้งกล้วยผสมนมโอ๊ตอุ่นๆซึ่งนอกจากอร่อยแล้วยังช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายด้วย เคล็ดลับเพิ่มเติมการกินกล้วยดิบที่ยังเขียวก็มีประโยชน์เพราะมีแป้งทนชนิดพิเศษซึ่งเป็นเส้นใยที่ช่วยให้แบคทีเรียดีในลำไส้เติบโตบางชนิดของจุลินทรีย์เหล่านี้เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์สารที่ส่งเสริมการนอนหลับจำไว้ว่านี่ไม่ใช่สวิตช์เปิดปิดต่างจากยากล้วยไม่ทำให้คุณง่วงนอนโดยตรง กล้วยช่วยให้สมองจำวิธีการนอนหลับอย่างถูกต้องอาหารจานที่สองอัลมอนด์ผู้พิทักษ์นอนหลับแบบเงียบๆอัลมอนด์ดูเหมือนแค่ของว่างกรุบกรอบที่มีโปรตีนสูง แต่จริงๆแล้วมีคุณค่ามากกว่านั้นอัลมอนด์เต็มไปด้วยสารอาหารที่ช่วยควบคุมการนอนหลับ โดยเฉพาะแมกนีเซียมที่เป็นดาวเด่นมันทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ธรรมชาติที่ช่วยปิดระบบประสาทแมกนีเซียมช่วยชะลอและลดความตึงเครียดของร่างกายเตรียมพร้อมสำหรับการนอนหลับอย่างไม่เครียดเมื่อกินอัลมอนด์แต่ยังไม่หมดแค่นั้น อัลมอนด์ยังช่วยควบคุมคอร์ติซอลฮอร์โมนความเครียดหลักในร่างกายคุณเคยนอนคิดวนอยู่กับเรื่องไม่ดีหรืองานที่ต้องทำไหม สาเหตุอาจเป็นคอร์ติซอลสูงซึ่งอัลมอนด์ช่วยลดได้นอกจากนี้อย่าละเลยวิตามินอีที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ในอัลมอนด์ที่ช่วยลดการอักเสบเรื้อรัง การอักเสบนี้อาจเป็นอุปสรรคเล็กๆที่ทำให้คุณไม่เข้าสู่ช่วงนอนลึกที่ฟื้นฟูร่างกายได้เต็มที่อีกข้อดีที่สำคัญไขมันดีในอัลมอนด์ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดตอนกลางคืนระดับน้ำตาลลดลงอาจทำให้คุณตื่นตอนตีสองหรือตีสามพร้อมความรู้สึกตื่นตัวหรือง่วงหิวไขมันในอัลมอนด์ช่วยรักษาระดับพลังงานให้คงที่จนถึงเช้า กินอัลมอนด์สักกำมือประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนเพื่อให้ได้ผลสูงสุดคุณจะกินสดๆหรือแช่น้ำก่อนก็ได้ถ้ามีเวลาการแช่น้ำช่วยลดสารต่อต้านสารอาหารที่บางคนอาจดูดซึมแมกนีเซียมได้น้อย รู้สึกอยากลองทำไหมลองทำนมอัลมอนด์ที่บ้านโดยแช่อัลมอนด์ข้ามคืนแล้วปอกเปลือกปั่นกับน้ำอุ่นใส่ซินนามอนเล็กน้อยก่อนนอนดื่มแล้ว ให้เวทมนต์ผ่อนคลายเริ่มทำงานแต่เดี๋ยวก่อนมีสิ่งที่ทำลายนอนแฝงอยู่ก่อนเราจะพูดถึงอาหารช่วยนอนอื่นๆนั่นคือการดื่มกาแฟดีแคฟ เพราะไม่มีคาเฟอีนจริงหลายคนจึงคิดว่าปลอดภัยที่จะดื่มตอนกลางคืนแต่ความจริงคือกาแฟดีแคฟ ยังมีคาเฟอีนประมาณ สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของกาแฟปกติซึ่งเพียงพอที่จะทำให้คนไวต่อคาเฟอีนหลับยากได้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ปริมาณคาเฟอีนที่เหลือมากนักแต่เป็นวิธีการกำจัดคาเฟอีน บางวิธีใช้สารเคมีอย่างเอทิลอะซิเตต หรือเมทิลีนคลอไรด์สารเหล่านี้อาจรบกวนสารสื่อประสาทที่ควบคุมวงจรนอนตื่นของคุณแม้มีเพียงเล็กน้อยอีกอย่างคือรสชาติและกลิ่นกาแฟอาจกระตุ้นสมองของคุณให้ตื่นตัวเพราะสมองเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงรสและกลิ่นกาแฟกับความตื่นตัว แม้กาแฟดีแคฟจะมีคาเฟอีนเกือบไม่มีแต่รสและกลิ่นยังส่งสัญญาณผิดๆให้สมองคุณจะได้ผลเหมือนดื่มกาแฟจริงสมองเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบนิสัย แค่ดื่มกาแฟรู้สึกถึงความอุ่นและได้กลิ่นคาเฟอีนก็อาจกระตุ้นสัญญาณไม่รู้ตัวเตรียมสมองให้ตื่นแทนที่จะผ่อนคลายนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น การนอนลึกซึ่งเป็นช่วงสำคัญที่สุดของการนอนหลับและช่วงเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเองอาจถูกกระทบโดยความว้าวุ่นนี้ในช่วงนี้สมองจะกำจัดของเสียจากวันนั้นระบบภูมิคุ้มกันรีบูตและเซลล์ฟื้นฟูถึงแม้คุณจะนอนตลอดคืนแต่ถ้าไม่อยู่ในช่วงนี้นานพอคุณจะตื่นมาเหนื่อยหมองมัวและไม่สดชื่นเหมือนร่างกายแค่กดพักแทนรีเซ็ต ลองนึกภาพว่าคุณทำทุกอย่างถูกต้องไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอนบรรยากาศสงบมีสมาธิก่อนนอนแต่คุณอาจไม่รู้ว่าการดื่มกาแฟดีแคฟเป็นนิสัยที่ทำลายความพยายามของคุณอย่างเงียบๆทางเลือกที่ดีกว่าคือชาสมุนไพรระอบอุ่นเช่นชาคาโมไมล์ที่ชงถูกต้อง ผมจะแนะนำวิธีชงที่เพิ่มประสิทธิภาพในวิดีโอนี้อีกทีการเปลี่ยนจากกาแฟเป็นชาธรรมชาติ แค่ไม่กี่คืน ก็ช่วยให้นอนดีขึ้นได้นี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีแต่เป็นตัวอย่างของการตลาดที่ทำให้สิ่งรบกวนดูเหมือนประโยชน์แม้กาแฟดีแคฟดูเหมือนเครื่องดื่มช่วยนอนแต่สำหรับหลายคนคือขโมยการนอนลึกที่ร่างกายต้องการ อาหารจานที่สามเชอรี่ผลไม้สีแดงสดที่ช่วยรีเซ็ตการนอนหลับรสหวานอร่อยแต่หลายคนไม่รู้ว่าเชอรี่ช่วยควบคุมการนอนตามธรรมชาติฮอร์โมนเมลาโทนินที่สมองปล่อยให้รู้เวลานอนพบในเชอรี่ ในโลกที่สมบูรณ์แบบร่างกายจะสร้างเมลาโทนินเองทุกคืนแต่ชีวิตจริงมีเรื่องกวนใจความเครียดอายุการใช้หน้าจอดึก และการนอนที่ไม่สม่ำเสมอทำให้เมลาโทนินผิดปกตินี่คือจุดที่เชอรี่ช่วยได้การกินเชอร์สดหรือแช่แข็ง สิบถึงสิบห้า ลูกก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงช่วยปรับนาฬิกาชีวิตภายในให้สมดุลและส่งเสริมการนอนหลับดีขึ้น ยังไม่หมดในเชอรี่ยังมีแอนโทไซยานินสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยลดการอักเสบเงียบๆโดยเฉพาะในสมองจินตนาการว่าสารเหล่านี้เหมือนทีมงานยามค่ำคืนที่ทำความสะอาดความเครียดในสมองเพื่อให้คุณตื่นมารู้สึกสมดุลฉลาดและปลอดโปร่ง คุณเคยตื่นมาปวดหรือแข็งตัวหรือเปล่านั่นอาจหมายความว่าร่างกายไม่ได้รับการนอนลึกที่ฟื้นฟูเชอรี่ช่วยเปลี่ยน จากการนอนตื้นเป็นลึกช่วยร่างกายซ่อมแซมและสมองฟื้นฟูอีกข้อดีเมื่อฤดูกาลเปลี่ยนเชอรี่ช่วยรักษาจังหวะเมลาโทนินให้สม่ำเสมอ ไม่ว่าแสงจะเปลี่ยนยังไงเชอรี่เป็นเหมือนสมอเรือที่ช่วยให้นอนเป็นเวลาแต่อย่าลืมเลือกเชอรี่สดหรือแช่แข็งหลีกเลี่ยงเชอรี่แห้งที่มีน้ำตาลสูง ซึ่งอาจทำให้พลังงานกระโดดและรบกวนการนอน กินเชอรี่กับส่วนผสมช่วยนอนอื่นๆหรือปั่นกับนมอัลมอนด์หรือนมโอ๊ตเป็นของว่างยามค่ำที่อร่อยง่าย และได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ อาหารจานที่สี่กีวีผู้พิทักษ์นอนหลับสีเขียวข้างในสดใสรสเปรี้ยวมีขนและอาจกลายเป็นเพื่อนซีตอนกลางคืนของคุณ ถึงแม้จะดูเป็นผลไม้แปลกตากีวีเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีงานวิจัยรับรองว่าช่วยให้นอนหลับได้ดีที่สุดในโลกโดยเฉพาะงานวิจัยในนิวซีแลนด์บ้านเกิดของกีวีการกินกีวีหนึ่งหรือสองผลก่อนนอนช่วยเพิ่มความยาวและคุณภาพการนอนหลับได้มาก ทำไม เพราะกีวีมีเซโรโทนินซึ่งเป็นสารสำคัญในสมองที่ช่วยควบคุมอารมณ์ และการนอนหลับโดยเฉพาะเซโรโทนินเป็นสารตั้งต้นของเมลาโทนินช่วยให้ผ่อนคลายและคงอารมณ์มั่นคงกล่าวคือกีวีเตรียมร่างกายให้รู้ว่าถึงเวลาพักผ่อน แต่ยังไม่จบกีวีมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงอย่างวิตามินซี และวิตามินอีช่วยลดความเครียดออกซิเดชัน ที่อาจทำลายความจำความชัดเจนทางสมองและการทำงานของสมอง คุณเคยตื่นมาแล้วรู้สึกมึนงงหรือมีสมาธิไม่ดีไหม ความเครียดออกซิเดชันอาจเป็นสาเหตุกีวีช่วยลดภาระนี้จากภายใน อีกข้อดีกีวีมีไฟเบอร์และสารต้านอนุมูลอิสระในเปลือกมากกว่าผลไม้เนื้อใช้แปรงขัดเบาๆเอาขนออกแล้วกินทั้งลูกได้เลยไฟเบอร์ช่วยระบบย่อยอาหาร ซึ่งแปลกแต่จริงมีผลต่อคุณภาพการนอนด้วย อยากเพิ่มประสิทธิภาพไหม ก่อนนอนประมาณหนึ่งชั่วโมงกินกีวีหนึ่งลูกคู่กับกล้วยครึ่งผลทริปโตเฟน จากกล้วย และเซโรโทนิน จากกีวีทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มเมลาโทนินธรรมชาติของร่างกายเหมือนเตรียมสมองด้วยวัตถุดิบที่ต้องการสำหรับการนอนหลับลึกๆสบายๆลองปั่นสมูทตี้กลางคืน ด้วยกีวีกล้วยและนมโอ๊ตอุ่นๆดูก็ได้ มันช่วยเตรียมระบบประสาทของคุณให้ผ่อนคลายอย่างเต็มที่ และมีรสชาติหวานเบาส่วนที่ดีที่สุดกำลังจะมากีวีไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวช่วยให้นอนหลับเท่านั้นแต่ประโยชน์ ยังช่วยลดความวิตกกังวลความหงุดหงิด และแม้แต่กล้ามเนื้อที่ปวดเมื่อย ซึ่งทั้งหมดนี้มักรบกวนการนอนหลับของคุณถึงกีวีจะมีขนาดเล็กแต่ก็มีคุณประโยชน์มากมายที่ช่วยเรื่องการนอน แต่ต้องระวังถ้าใช้ไม่ถูกวิธีกะหล่ำปลีดองอาจทำให้เกิดผลเสียได้คุณต้องใช้กะหล่ำปลีดอง ให้ถูกต้องถ้าอยากให้มันช่วยให้นอนหลับได้ดีการผสมกับอาหารผิดประเภทเช่นไวน์ช็อกโกแลต หรืออาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงอาจกลายเป็นเครื่องดื่ม ที่ทำให้คุณตื่นนอนตอนกลางคืนได้ ทำไม เพราะในเวลาที่ร่างกายของคุณต้องการพักผ่อน การรวมกันเหล่านี้ อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่สำคัญในสมดุลของสารสื่อประสาทและการย่อยอาหารกะหล่ำปลีดองควรกินในปริมาณน้อยๆประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะและกินคู่กับแหล่งคาร์โบไฮเดรตที่ซับซ้อนและดีต่อสุขภาพเช่นข้าวโอ๊ตหรือข้าวกล้องนี่คือเคล็ดลับ ควรกินอย่างน้อย สอง ชั่วโมงก่อนเข้านอนหลีกเลี่ยงการกิน พร้อมกับเนื้อแดงโปรตีนหนักหรืออาหารเย็นที่ผ่านการแปรรูปมากเพราะอาจทำให้ย่อยช้าท้องอืดปวดท้องหรือแม้แต่อดไม่หลับถ้ากะหล่ำปลีดองทำให้รู้สึกไม่ดีร่างกายจะส่งสัญญาณให้คุณรู้ระวังอาการหน้าแดงผิวคันความร้อนขึ้นตามตัวอย่างรวดเร็วหรือปวดหัวตื้อๆตอนตื่นนอน อาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณของความไวต่อฮิสตามีนซึ่งอาหารหมักดองอาจทำให้เกิดในบางคนคุณกำลังคิดจะทำเองไหม ง่ายกว่าที่คิดแค่หั่นกะหล่ำปลีสดเป็นเส้นบางๆถูเกลือทะเลแล้วหมักในโหลแก้วที่สะอาดปิดฝาให้สนิทประมาณหนึ่งสัปดาห์ เวลาซื้อแบบสำเร็จรูปเลือกแบบดิบไม่ผ่านการพาสเจอไรซ์เพราะการพาสเจอไรซ์จะทำลายจุลินทรีย์ที่ดีในกะหล่ำปลีดองนอกจากนี้วิตามินซีที่มีมากในกะหล่ำปลีดองช่วยลดคอร์ติซอลฮอร์โมนความเครียดหลักในร่างกายการนอนหลับลึกและสงบมีความสัมพันธ์กับคอร์ติซอลที่ต่ำลง ข้อควรระวังหากคุณทานอาหารเสริมธาตุเหล็กวิตามินซีช่วยเพิ่มการดูดซึมเหล็กแต่ถ้าระดับเหล็กในเลือดสูงเกินไปอาจยับยั้งการสร้างเมลาโทนินที่ทำให้คุณนอนหลับได้ ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการทานอาหารเสริมพร้อมกะหล่ำปลีดองให้ง่ายๆและธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของมื้อเย็นเพื่อสุขภาพ คุณอาจจะพบว่าอาหารหมักดองเล็กๆนี้มีประโยชน์อย่างมากต่อสมองระบบประสาท และการนอนหลับของคุณนอกจากช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารอาหารมื้อที่หกควรกินข้าวโอ๊ตตอนเช้าก่อนนอนถึงแม้ว่าข้าวโอ๊ตจะเป็นอาหารเช้าทั่วไปแต่มันอาจเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการก่อนนอนข้าวโอ๊ตไม่ใช่แค่ของกินที่อิ่มท้องและอบอุ่นใจเท่านั้น แต่เป็นหนึ่งในตัวช่วยนอนหลับที่ถูกมองข้ามมากที่สุด ในโลกมันช่วยปรับสมดุลน้ำตาลในเลือดบรรเทาระบบประสาทและค่อยๆพาร่างกายเข้าสู่โหมดนอนหลับเมื่อกิน พร้อมส่วนผสมที่เหมาะสม และเวลาที่ถูกต้องทำไมข้าวโอ๊ตถึงได้ผลดี เพราะมีแมกนีเซียมสังกะสี และคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยช้าเป็นส่วนประกอบหลัก แมกนีเซียมช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจทำให้สมองสงบ และผ่อนคลายกล้ามเนื้อสังกะสีสำคัญต่อการสร้างเมลาโทนินฮอร์โมนที่ร่างกายใช้ควบคุมวงจรการนอนหลับ และคาร์โบไฮเดรตจากข้าวโอ๊ตช่วยปล่อยกลูโคสอย่างช้าๆต่อเนื่องทำให้พลังงานคงที่ตลอดคืน ส่วนนี้สำคัญมากการลดลงของน้ำตาล ในเลือดเป็นเหตุผลที่หลายคนตื่นนอนตอนตีสองถึงสี่ไม่ใช่เพราะฝันร้าย หรือเสียงรบกวน เมื่อร่างกายรู้ว่าสมรรถภาพพลังงานต่ำมันจะตื่นขึ้น พร้อมกับตอบสนองความเครียดเล็กน้อยข้าวโอ๊ตช่วยป้องกันสิ่งนี้ โดยการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ไม่มีการตกอย่างรุนแรง ไม่มีการพุ่งขึ้น และไม่มีเสียงรบกวน ในสมองตอนตีสามนั่น ไม่ใช่ทั้งหมด ข้าวโอ๊ตมีสารเอเวนนิน ซึ่งมีฤทธิ์สงบเล็กน้อย โดยไม่ทำให้คุณง่วง หรือรู้สึกซึมในวันถัดไปมันช่วยทำให้จิตใจเงียบลดความกระตุ้นเกินไปและบรรเทาความคิดว้าวุ่น สูตรข้าวโอ๊ตนี้เหมาะสำหรับก่อนนอนปรุงข้าวโอ๊ตม้วนครึ่งถ้วยกับนมอัลมอนด์หรือนมข้าวโอ๊ตอุ่นๆ โรยด้วยอบเชยเล็กน้อย และใส่ถั่ววอลนัทหรืออัลมอนด์เพิ่มนอกจากอร่อยแล้ว ยังช่วยให้ผ่อนคลายและควบคุมน้ำตาลในเลือดอีกทางเลือกคือปั่น ด้วยกับนมพืชและใส่ข้าวโอ๊ตบดหนึ่งช้อนชา ย่อยง่ายเบาและเหมาะกับการพักผ่อน นอกจากนี้การวิจัยพบว่าคนที่กินข้าวโอ๊ตเป็นประจำจะนอนหลับลึกนานขึ้น ซึ่งเป็นการนอนหลับที่ช่วยฟื้นฟูและซ่อมแซมร่างกายจริงๆ คุณจะตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น สมาธิดีและอารมณ์ดีขึ้นแม้ว่าระยะเวลานอนหลับโดยรวมจะเท่าเดิมก็ตาม ดังนั้นถ้าคุณมีปัญหานอนไม่หลับรู้สึกเหนื่อย หรือคืนนอนไม่สงบลองเพิ่มข้าวโอ๊ตจากอาหารเช้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ของกิจวัตรก่อนนอนดูอาหารหมายเลขเจ็ดคือน้ำชาคาโมไมล์การชงสมุนไพรนี้ได้ผลดีเมื่อชงอย่างถูกวิธีตั้งแต่โบราณคาโมไมล์ถูกใช้เป็นตัวช่วยให้นอนหลับตามธรรมชาติ และแทนสัญลักษณ์ของความสงบ แต่ส่วนใหญ่คนไม่รู้ความจริงนี้ประสิทธิภาพขึ้นอยู่กับวิธีชงแค่แช่ถุงชาในน้ำร้อน หนึ่งถึงสอง นาที จะได้น้ำชารสอ่อนไม่มีผลอะไรสารที่ชื่อว่าอะพิเจนินคือสิ่งที่ให้คาโมไมล์มีฤทธิ์จริง โดยจับกับตัวรับเฉพาะในสมอง ฟลาโวนอยด์นี้ให้ผลผ่อนคลาย และลดความวิตกกังวลคล้ายยาที่แพทย์สั่งแต่ไม่มีผลข้างเคียงอะพิเจนิน เป็นวิธีธรรมชาติที่บอกระบบประสาทให้ผ่อนคลาย และปล่อยวางคุณต้องชงอย่างถูกต้องเพื่อให้ได้พลังเต็มที่แทนใช้ถุงชาราคาถูกให้ใช้ดอกคาโมไมล์แห้งทั้งดอก เพื่อรักษาน้ำมันหอมระเหยแช่ในน้ำเดือดใหม่ๆ ครอบด้วยฝาปิดอย่างน้อย สิบ นาทีใช้ดอกหนึ่งถึงสองช้อนชาต่อน้ำหนึ่งถ้วยเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ผสมกับดอกแพชชั่นเลเวอร์ใบมะกรูดหรือใส่น้ำผึ้งดิบที่มีฤทธิ์สงบเช่นกันจะยิ่งเพิ่มผลดี โดยเฉพาะถ้าทำเป็นประจำดื่มน้ำชานี้ก่อนนอน สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที จะเปลี่ยนกิจวัตรก่อนนอนของคุณให้เป็นเวลารักษาจริงๆ คาโมไมล์ไม่ได้ทำให้คุณหลับลึกทันทีแต่มันสร้างสภาวะทางใจ และกายที่เหมาะสมที่สุด ให้ร่างกายทำหน้าที่ของมันได้หลับง่ายหลับลึก และเป็นธรรมชาติคาโมไมล์คือตัวช่วยรักษาอ่อนโยนที่คุณจะรู้จักถ้าชงอย่างถูกวิธี ทุกคนมีวิธีผ่อนคลาย และเตรียมตัวก่อนนอนน้ำชาสมุนไพรนี้คือมาตรฐานแต่มีสิ่งหนึ่ง ที่ไม่มีใครบอกคือคาโมไมล์จะได้ผลก็ต่อเมื่อชงอย่างถูกต้องเคล็ดลับคืออะพิเจนินฟลาโวนอยด์จากพืชธรรมชาติที่จับกับตัวรับในสมองที่ยาแก้วิตกกังวลใช้ สารนี้ส่งสัญญาณให้ระบบประสาทผ่อนคลายและปล่อยวางแต่ข้อแม้คืออะพิเจนินบอบบางน้ำร้อนจัดทะเลงบนดอก โดยตรงจะทำลายฤทธิ์ผ่อนคลายวิธีชงที่ถูกต้องคือรอให้น้ำเย็นลงบ้างในช่วง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาฟาเรนไฮต์ ไม่ต้องใช้เทอร์โมมิเตอร์ก็ได้แค่รอให้น้ำหยุดเดือดแรงๆไอน้ำยังขึ้นอยู่แต่ให้รอน้ำหยุดฟู่นี่คือสัญญาณว่า ต้องทำอีกขั้นตอนสำคัญคือเวลาแช่ชาคนส่วนใหญ่มักแช่แค่ไม่กี่นาที ซึ่งผิดมากต้องปิดถ้วยและแช่ แปดถึงสิบ นาทีเพื่อสกัดสารผ่อนคลายออกมาเต็มที่ไม่ให้ไอน้ำพาเอาน้ำมันหอมระเหยระเหยออกไป วิธีนี้ช่วยเก็บและรวมสารไว้ในน้ำชามากขึ้น ภาชนะก็สำคัญ ควรใช้แก้วหรือเซรามิก เพราะสารเคมีในอะพิเจนิน และส่วนผสมอื่นๆ อาจเปลี่ยนแปลงเมื่อสัมผัสโลหะเพื่อเพิ่มความพิถีพิถันใช้ดอกคาโมไมล์แห้งแบบหลวมๆแทนถุงชาซื้อจากร้าน จะได้ปริมาณอะพิเจนินมากกว่าและเข้มข้นหอมกว่าสูตรนี้สมบูรณ์แบบช้อนตักดอกแห้งคาโมไมล์เต็มๆหนึ่งช้อนช้อนน้ำร้อนที่ไม่เดือดเต็มที่หนึ่งถ้วยแช่ และปิดฝา สิบ นาทีดื่ม สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีก่อนนอนใส่ เป็นกิจวัตรตอนเย็นเปิดไฟอ่อนไม่มีหน้าจอและอาจเปิดเพลงเบาๆ เมื่อดื่มคาโมไมล์เป็นประจำเวลาเดิมทุกคืนสมองจะสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงกลิ่น และรสชาติกลายเป็นสัญญาณบอกว่าถึงเวลาผ่อนคลายเพราะวันได้จบลงแล้ว หลังทำซ้ำไม่กี่วันคุณอาจประหลาดใจนอนหลับลึกนานและง่ายขึ้น วอลนัทอาหารและการนอนหลับคือซูเปอร์ฟู้ดที่สมองคุณต้องการอาจเคยได้ยินว่าวอลนัทดีต่อหัวใจแต่น้อยคนรู้ว่ามันยังเป็นหนึ่งในตัวช่วยนอนหลับตามธรรมชาติที่ดีที่สุด เริ่มจากไขมันดีวอลนัทกรุบกรอบรสอ่อนนี้เต็มไปด้วยสารอาหารพิเศษที่ส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาท กรดไขมันโอเมก้าสามและโอเมก้าหกที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้แต่จำเป็นต่อการผลิตเมลาโทนินฮอร์โมนหลัก ในการนอนหลับของคุณพบมากในวอลนัทสรุปง่ายๆสมองใช้ไขมันเหล่านี้เป็นวัตถุดิบในการสร้างเมลาโทนินอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นธรรมชาติการกินวอลนัทเพียง สี่ถึงห้า เม็ดก่อนนอนช่วยให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนที่ช่วยให้นอนหลับและหลับสนิท ยิ่งไปกว่านั้นแมกนีเซียมในวอลนัทก็มีชื่อเสียงเรื่องช่วยลดความดันโลหิตชะลอหัวใจและผ่อนคลายกล้ามเนื้อสัญญาณทางร่างกายที่เหมาะสมกับการนอนหลับพักผ่อนที่ดีความพิเศษคือวอลนัทมีเมลาโทนินตามธรรมชาติหมายความว่าร่างกายไม่ต้องแปลงสารอะไร เมลาโทนินมาจากธรรมชาติ พร้อมใช้หากคุณตื่นหลายครั้งในคืน โดยไม่ทราบสาเหตุ วอลนัทช่วยรักษาระดับเมลาโทนินให้คงที่ทำให้คุณนอนหลับลึกขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบหวังว่าข้อมูลเกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่ม ที่ช่วยส่งเสริมการนอนหลับอย่างเป็นธรรมชาติ จะเป็นประโยชน์ และช่วยให้ทุกท่านมีคืนที่นอนหลับได้อย่างลึก และเต็มอิ่มมากขึ้น อยากทราบว่าทุกท่านได้เรียนรู้อะไรจากคลิปนี้บ้าง มีเคล็ดลับไหนที่คุณคิดว่าจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน โปรดแสดงความคิดเห็นของคุณใต้คลิปนี้แชร์เรื่องราว หรือวิธีการที่คุณจะนำไปปรับใช้เราอยากฟังและร่วมแบ่งปันประสบการณ์ดีๆจากทุกท่าน เพื่อให้ชุมชนของเราได้เติบโตและมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกัน ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนและคนที่คุณรักได้รู้จักข้อมูลดีๆเหล่านี้ด้วย และหากยังไม่เคยสมัครสมาชิกช่องฉลาดในวัยชรากรุณากดติดตามไว้เลยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราจะนำเสนอให้ทุกท่านในอนาคต สุขภาพดีเริ่มต้นจากการนอนหลับที่ดีเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านดูแลตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และเต็มที่ในวัยนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ